ก็คิดถึงคุณสมชายมากค่ะ ก็ พี่ฝรั่งเป็นพี่ที่แบบดีมากแล้วแบบ ไม่เคยทำให้ทุกคนในบ้าน รู้สึกแบบเฟลอะค่ะทั้งที่พี่ฝรั่งก็มีเรื่องให้คิด แล้วคือพี่ฝรั่งเป็นคนปลอบใจกับทุกคน ปลอบใจให้ทุกคนแล้วก็เป็นคนที่ คอยพูดตลอดว่า ทนหน่อยเหลืออีกไม่กี่วีก็จะได้เจอกันแหละเอ้ยก็จะได้ออกไปจากบ้านหลังนี้แล้ว คือได้ออกแบบ ไม่ต้องแบบ คิดมากแล้วค่ะ คือออกไปก็ เออสักอย่าง ก็ รักพี่ฝรั่งมากๆค่ะแบบ เวลามีอะไรอย่างเงี้ยเครียดพี่ฝรั่งก็บอกว่าไม่เฟล แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ตลอด ค่ะแล้วก็แบบรักพี่ฝรั่งมากๆแต่ก่อนเคยบอกว่ารักพี่มาร์คเป็นคนที่สองก็รักพี่ฝรั่ง เอ้ยรักพี่มาร์คเป็นคนแรกใช่ไหมคะก็รักพี่ฝรั่งเป็นคนที่สองค่ะ รักมากพี่ฝรั่งก็ สนิท ก็สนิทอ่ะแต่ก็ ก็รักค่ะ ขอบคุณค่ะ งงกับตัวเอง ชอบขอบคุณตัวเองที่ส่งให้ฉันมาพูด
ของมันวะ
จบ
ครับอ๋อครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับครับครับ
พี่เบนก็นั่นแหละ ก็
นั่นแหละอะไรเล่า
นั่นแหละ
นั่นแหละก็อยู่
ยังไม่ทันไรเลย
ครับก็อยู่กับพี่เบนมาแล้วรีบฟังก่อน นั่นแหละ
นั่นแหละตลอดบัดดี้
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากแบบว่าเป็นนั่น
ครับ
ไม่แบบว่าแล้วเปลี่ยนเป็นนั่นแหละ
ก็ ครับ
ครับ
ก็ตอนร้อยคนก็อยู่กับพี่เบนมาตลอดไม่ค่อยได้อยู่หรอกแต่ว่า เวลากลับไปนอนก็จะอยู่กับพี่เบนก็ พี่เบนก็เป็นตัวฮานะตอนร้อยคนโดดน้ำคนแรกเลยจำได้วิ่งถอดเสื้อวิ่งกระโดดคนแรก แล้วพี่เบนก็จะมาชวนเออพี่เบนแบบเป็นคนเฮฮาแบบ มนุษยสัมพันธ์ดีมากแบบ ไม่ขี้อวดด้วยทั้งนั้นที่พี่เบนก็เต้นก็เก่งมากนะแต่แบบพี่เบนจะวางตัวเหมือนคนเต้นไม่เป็น แต่แบบก็ชอบนะเวลาเจอคนเนี้ยแบบให้พี่เบนโชว์พี่เบนก็อุ้ยไม่ได้หรอกน้องอุ้ยพี่ได้แค่นี้เองแบบก็ชอบอ่ะเออก็รู้ว่าพี่เบนเก่งเพราะว่าเออพี่เบนเข้ามาได้ก็เพราะ ก็จะมีอะไรนะ วี ที อาร์ ว่าพี่เบนเต้นได้แต่พี่เบนก็ ไม่โชว์ ก็แบบเออก็ชอบดีอ่ะเฮฮาดีโดดน้ำแบบทำอะไรเหมือนไม่ค่อยคิดอะแบบมันเฮฮามันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คิดอย่างนั้นอะ มันดีอะครับแบบ มันเฮฮาดีแล้วก็พอเข้ามาอยู่หลายคน ก็เฮฮาดีพี่เบนก็ทำให้บ้าน มีสีสันพี่เบนก็ชอบมาพูดว่า อะไรบ้านมันเครียดแล้วเนี่ยน้องเออช่วยหาอะไรกันทำหน่อย อะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่เบนจะเป็นคนที่มาเต้นกับบอส เออ วันนั้นก็มีครั้งเดียว วันนั้นก็เหมือนกับว่ากำลังจะเต้นมันๆเลยที่แบบเอออยู่ดีหาเรื่อง battle เล่นกัน แล้วอยู่ดีวันนั้น พี่เขาก็เอาแผ่นกลับไปเฉยเลยก็ หมดอารมณ์หลังจากนั้นก็ไม่มีเพลงให้เต้น ตอนนี้ก็ นั่นแหละ week นี้ก็ week dance พี่เบนได้เพลงโล ก็อยากก็ก็ชอบดีเพลงโลก็เสียดายถ้าพี่เบนอยู่ก็น่าจะมันดี เดี๋ยวจะใส่ b-boy ให้ครับ แล้วก็ นั่นแหละก็จะทำให้พี่เบน week นี้อาบน้ำก็ไม่มีคนร้องเพลงด้วยแล้ว แล้วก็นั่นแหละพี่เบนเป็นคนที่สุดยอดครับ พี่เบนชอบพูดคำนี้สุดยอดมากนะครับ หอยป้าสอยก็จะพูดให้ครับไม่ได้พูดนานละหอยป้าสอยหออะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละครับ ขอบคุณครับ